ชะลอการขายยางคืออะไร ทำแล้วน้ำหนักจะหายไหม จะโดนขโมยหรือไม่ โอ้คนต้องกินต้องใช้ สหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรนะครับ ก็จะใช้เงินตนเองในการซื้อผลผลิตยางก้อนถ้วยจากสมาชิกเพื่อมาเก็บเข้าโครงการนะครับ แล้วแหล่งเงินทุนมาจากไหน เงินทุนก็อาจจะเป็นทุนของกลุ่มเอง หรือว่าเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจากสถาบันการเงิน หรือกู้จากกยทก็ได้นะครับ เมื่อซื้อแล้วก็จะนำไปเก็บไว้ 21-30 วันตามโครงการกยทก็จะสนับสนุนสินเชื่อโครงการชะลอการขายยางนะครับ โดยไม่เกิน80%ปลอดดอกเบี้ย 3 เดือนครับ เมื่อครบสัญญาและได้ราคาที่เหมาะสม ก็สามารถนำออกขายได้ครับ อาจจะขายผู้ประกอบการทั่วไปโรงงานแปรรูป หรือจะไปจ้างแปรรูปผลิตเอง หรือขายให้กยทก็ยังได้ ข้อดีของโครงการครับ สามารถซื้อยางก้อนถ้วยจากสมาชิกในราคาที่เหมาะสมครับ สร้างอำนาจต่อรอง ยกระดับราคาต่อยอดสู่การแปรรูป ความเสี่ยงของโครงการก็มีนะครับ มีข้อนี้สำคัญเลย มีโอกาสขาดทุนหากชะลอช่วงยางราคาสูง หรือประเมิน DRC ผิดพลาด อันนี้ก็ต้องทำการบ้านศึกษาข้อมูลครับ อะกริเซไลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับ สาระดีๆ เราจะนำมาฝากท่านอีกอย่างต่อเนื่อง วันนี้สวัสดีครับ